มาแล้วแค่เราไป ฮะ อ่าที่ เจ็ดแล้วมันเพื่อนเรามันซาวอัน สิบหกเมตรนะสิบหกเมตรหกสิบเลย เพื่อนเราสิบหกเมตรเจ็ดสิบหกสิบเลย
มีไหมครับ
ทักทายแล้วก็สบายดีพ่อพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องสว่างสว่างก็จะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศที่ดีต้อนรับเข้าสู่
โอ้ไปตั้งไปตั้ง
ช่องสาวแพรพี่น้อง
ตั้งโตเด้ แล้วบ้านลบแบบนี้บ่แล้วมา ไอเซล่าบ่
เราโซล่าบ่
ไอเซล่าตัวนี้สี่เมตร
โซล่าบ่สี่เมตร
สี่เมตรเซล่า ไอเซล่ามันก็เอาไปนึง
เอาอีกตามครับ สมมุติไว้ให้เนี่ยแต่ว่า
เจ้าผมมา
อยากได้ปัดอันนี้ก็เอาซื้ออันนี้ใส่
ได้แค่
ได้แป้นเอาแป้นก็ได้
ไม่ไม่เอาไว้ เอาเห็นอะไรหมดแป้งเอาแป้งใส่
ถึงบ่แพท
หยังมันเขามันสอดมือมันไงมันขาดอีกอ่ะ
ก็ยังขาด
มันใหม่เฮ็ดหยังนี่เป็นเด้
สิดึงน้ำไปพุ่น
ไม่เด้
มันถึงเลย
พวนไปต่อจากไหน
อ่ะ
ถึงนั่นแหละจะไปถึงที่ไหน ต่อใส่กันเลยเอามา
อ่ะพี่น้องกำลัง
ไป
มื้อนี้นะพี่น้องสิเอาเสาลงหลุมพี่น้องเลย ทั้งหมดก็หกเสาแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ย้ายเสาตัวนี้นะพี่น้องเพราะว่ามันตันปงเอี้ยมพี่น้องเอ้ย ตันปงเอี้ยม มื้อนี้เราสิเอาเสา ลงหลุมพี่น้อง หกเสา สิเอาแต่หาเสา เพราะว่าเสาที่นี่เพิ่ง เอาลง เพราะมันตันของเอี้ยมพี่น้องมีความผิดแผนมันบ่งามเนาะ ก้อยปูนแล้วจะเอาลงบ่ ก้อยนี่ลงกันบ่
เออไป ไปแล้วนี่ลงเลยกันจัง
ถอกเลย
เออจังไถนี่เลย
อืม
เอาเลยใส่ แล้วเทใส่ ไปเจอแล้วลง
จะคนยอนี่
จังหวะ ได้
ได้อยู่บ่ทำนี่
จักเปิด เอาเอามาอีกบ่
อืม เสาแล้วเนาะ โอ้ยลูก
เรียงมันรถตีนมันปลายมันไปบนปลายมัน เอาไปผมไปแล้ว ฮะ จะพุ่น กูก็ได้ คนละจุดเจ้าถอยผมเด้อ เอาก้อนไม้ครับเดี๋ยวเราไปเตะตะปูนมา เอาเท้าแจ้นะคอยก็ได้ไปใกล้เขาใกล้เขา
กำลังยกย้ายพี่น้องเอ้ย เตรียมสิเอาเสาลงหลุม อืม
เบา
โอ้ยตาย
ที่สอดไปที่บักทึกสอดนี่กลางลำ นะสอดปอบักล่อออกได้ สอดนี่กลางลำ
ขี้เหงื่อนะเพียงเนาะ เพิ่นบ่มาเอาก็เลยสิได้จูดมันก็เลยเป็นแบบนี้ ลมมันพัด มันจะไปว่าอีเนาะพัดหมาพี่น้องเอ้ย หมามันแทะมันแกะแห้ง หกกว่าเก่า
ก็จะ วางตกเลย คือมันไม่มา
แห้งตกขาลอยเลยเนาะกี้นี่ <laughs> ขาลอยเลย
เพราะก็ให้อยู่หันมาเช้าก็มาเอาเนาะ
อืม
เป็นทางเขาเรียกว่าเก็บเสาโพดเสาไม้เดี๋ยวไปน้ำพุ
อืม
ไปดำดำทีไปทั้งนี้ นักไปนี่
น้องเด้อ
ถอยหมดตัวนี้กัน
สบายดีลูก
ถอยไป
เออ ถึงมาลูกลงไปซอยปะ พาลูกพาลูก
พี่ปลายมันว่าคุณเด้อปลาย ตัวนี้ถอยไปใส่คุกนี่
ล่มมาเลยเลย
พี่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  พี่ ปลายมันจะไว้ไปพ้นปลายมันหันตัวนี้นะไว้ใส่คุกกลางเลย
อย่าพาอย่าพา อย่าพา
อย่าพาทั้งหลัง เออเออเอาตกลมตกลม โอเค ไปฮักใครแต่มันฮอด
วัยรุ่นนะต่างวัยรุ่น ไม่ใครจะใครคนเฮงลายหน่อย รถเอานี่
บ่ได้
เอาเรื่องของนางเอง
บ่ได้ คาพี่น้องเอ้ย
เอาตัวนึงไป นี่ที่หนุ่มถอยคืนคนยุ่งมันได้ บ่ได้จับเด้อคนจะงัด เด้อคนจะงัด
งัดได้บ่คนเดียวบัดนี้
เรียกงัด หัวบุยไปไป
เออ โอ้เราคนเดียว
มันเข้าวิทย์เล็ก
คาพี่น้องเอ้ยมันคาอัน
มันค่าเล็กนะ พากันเอียงเด้อเอียงอันนี้เอียงอันนี้ โอ้ยเลยเนาะ มันได้
ยัง
ยังอ่านนี่บ่
นี่
เออมาเลย
เขาจะเบา
เออไอ้นี่อยู่อยู่อยู่มานี่นี่
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเออ
มาพูดจะตกใจอยู่
เออมานี่เลยเอาลงรถ มันเอาขึ้น ข้า
เฮ้ย
น้ำใช่บ้านนี่มันอยู่ในไส
เด้อคานเลย
ไปที่เขานี่เลย
เดี๋ยวจับเด้อ
ในกลาง ได้บ่ เออ เออเออเออ
เป็นหยังเอ้า เป็นหยัง
บอกมันเอามาให้โลด
เอาหยัง
กินแล้ว เรากินข้าวกินแล้ว ร่มเป็นนั่นใต้ร่ม
มันรอไว้มันรอนะ
ได้ไหม
มันพร้อมเพียงได้เลยครับ
เสาที่สองเสานี้แล้วแล้วพี่น้อง
เอาไปครับเอาไปนะ ไป น้ำนอน ระวัง เนี่ยเลย ไอ้พวกข้ามเพชรใจ ยับยับ ไป ปั๊บปั๊บ ตาเลย แย่ไปยอด เวลามันทำ ติดเสาเดียวได้บอกอีกไว้ติดสร้างมันนะ นั่นละสัมผัส รถผักปูนผัก เสากัน ไปไป ไป มันใช่แล้วสิครับเพื่อนระเบิดสอง
กำลัง เยี่ยมย่อเสาที่สองพี่น้อง
โอ้ย โอ้ยมึงโวยก็สิง่ายวะไม่เห็นก็ง่ายที่ไหว
แต่มันง่ายเขาก็บ่จ้างแล้วเออเองมันทุกอย่าง คันเฮาผู้เฮ็ดได้เฮาก็ยังหาหมู่ไปย่อซอย
แพ้ก่อนบ่แม่นเพิ่นบ่เฮ็ดคือมัน
ย่อเลยบัดนี้
นั่นแหละมามามา ลกมาดิ
เอาก่อนเห็นไหมครับก่อน เห็นไม่เวียดไม่แก้วบัด ต่อเอานี่แหละ
ง่าย มีโลกเรื่องนี้ง่าย
บ่ได้มือถึงลำ
ที่ให้กูอยู่บ้านนั่นแม่
ผัดซื้อมา
เอาเส้นนี้เออเอาเส้นนี้ยัง
จักน้อย
มาใส่มันเต็มใส่นี่
เราย่อตัวนี้ก่อน
เออใจลอย
มามามา เห็นเลยเห็นเลยเห็นก่อน
อืม เอ้ย
อย่าให้มันพลิก
ยับไปมีบักค่ำมันจะไปอยู่ใกล้ไร
อย่ามามาไปเฮ้ เข้าเข้าใกล้ อย่าให้มันพลิกเสาเด้อจับไปดีๆเด้อเอออย่าให้มันปิ้นเด้อเสา
เขาผิดเด้อ
เออให้มันถึงเสาน่ะ
เรียบจับนี่นะ
อืม
เอาไว้
<laughs>
เฮ้ย
เอาเอ๊บ
เออลงเอาเขา
อีกอีกได้อยู่
เออเอามา
อีกอีกเออ
มา
อีกเออ
อืม
อีกอีกเออ
เอ้
ถึงไว้
เอาเออ
เอาครับเอาครับเอา
เอาแล้วแล้วแล้ว
เอาให้ติดพาไม่ก่อน
เอติฟ้าก่อนเนี่ยเอติฟ้าก่อน
เออ จึงคอยเตะออกมาบ้านนี่ทำไรก็ มันจึงมีตัวอิงเมียนไปใครเนี่ย
มันมาเตะเอานี่มันหินบ่คือไงเห็นจังนี้
อืม
เพื่อตีมันแตก
มันมาเตะออก ไม่งัดไม่งัดยังไงเนี่ย บ่ได้แห้งนะครับงัดคือทาง
นิสัย
งัดพามันเอาหาออกมา
ไปกันไปตกลงไปขนาดนี้มันหิน
ข้างนะ
หินข้างลง
นะตัวใหญ่ใหญ่ยาวๆได้แห้ง
ได้
แห้ง
อืม
เพลงมากเลย
นี่บ่
เออวันนี้ตีเนาะ
นี่ตัวนี้บ่
เออ
ตัวนี้เนาะ
หัวตัวนี้ก็ได้ขนาดนั้นได้นะ
เอาเท่าไหร่ เบิ่งก่อน
วันนี้จะบอก
มันบ่เน่ามันมี
เอาตัวไหน
มันมีบางหินนะลงไปนะฮะมันจนตีนบ่ได้แจก
กินนี่
มันขี้บางหินแล้วใจเอาหินหิน
วะนะ
เตะเตะมาเตะบนนอกกู
เฮ้ย เฮ้ยมาพี่น้อง
จับตัวแก้วจะไม่เด้อ
นี่นะไม่ใช่บ่เกียมมาให้
นี่นี่ไม่ใหญ่
บ่เกียมมาให้บ่ได้นะฟ้าบ่ได้เลย
ๆกินข้าวกินเดี๋ยวออกใจเดี๋ยวออก
เดี๋ยวออกมันวิทย์ไกลแล้ว
เดี๋ยวออกใจออกมา
เดี๋ยวออกมันวิทย์ไกลเอามาหินออกที่หินออกเข่าเลย แค่จนเยอะมันบ่แก่
คือได้แห้งไปอีก
ได้แล้วบ่
อยู่เข้ามาอยู่เข้ามาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
มันสิออกไปพูดเลยฮะ อยู่เข้ามา
เออ
เออมันมีทางนี่
เออ
ตีนมึงหักใจ
เข้าแล้วนะ
เออ
วนวายตีหลัด
อืมเออนี่
อ่ะเสาที่สามพี่น้อง
ไม่ไม่บอก
มื้อนี้คือสิได้ตั้งเสา
มาเบียดมา ยังไงมันโน่นเลย
เดี๋ยวตีนเป็นมัด ใต้
อยู่เข้ามาหัวมันน่ะ อยู่หัวมันเข้า
อยู่พวกเขา
เออ
ได้บ่ เอาบ่
ผมสิมังโลดมาเนี่ย
เออมามาลดกัน
อืม
เอา ใส่ให้มันต้มมันนะซะก่อนจึงจับดิน ซอยครึ่งก็ครึ่งซอยเนี่ย
บ่น้ำตี
กำลังผสมปึกกอยปูนพี่น้องเออว่าสิเอาเสาที่สี่ขึ้นเนาะ
น้ำให้
ถอกเสาที่สที่สามและเสาที่สี่
เริ่มยากแล้ว เรา เราหาทางบอส
อ่ะ เรียบร้อย ครบหกคน อืม ปกคุมเลยเด้
เอาไหม
เสาที่สามพี่น้องเอ้ย
ให้ไปถ่ายรูปเนี่ยเอา
บ่เอารถบ่ได้ถ่ายก็ซื้อมาให้ เสาที่สาม สีขาวเสาที่สี่พี่น้องเอ้ย
เราได้เรานอนอยู่ขนาด หน้าไปนอนอยู่คนไหน
มา
แล้วแล้วแล้ว ไปเอาอะไรมาก่อน
เอาเสาได้ก่อนบัดนี้
ตั้งหมด
อืม อ่ะพี่น้อง เพิ่นกำลัง สิแทกก่อนพี่น้องแล้วจังสิย่อ สำเพื่อนหลังหนึ่งพอได้เนาะพี่น้องเฮ็ดก็ ไม่ก็ เจ็ดแปดล้านแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้อง เรียบร้อยบรรทุกเช้าแล้วพี่น้อง จักสิได้ได้ต่อนะพี่น้องกำลังสั่งไม้มาว่ะ วางแผนกัน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจนะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสะแพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องอ่ะแล้วแหละ มาเบิ่งกันหน่อยหนึ่งนะพี่น้องก่อนสิจาก